ยอมยอมแพ้ตัดเป็นตอนนี้ยอมแพ้แต่ได้ ค่ะ
ป่วยขากลับบ้าน
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีจะไม่ได้ขายคู่เลยขายแต่ต้มแซ่บอย่างเดียว
ทำงานโรงแรมแล้วตอนนี้มาขาย ขายส้มแซ่บ
พยายามส่ง สกอร์ขึ้นมา ถ้าแมนยูยิงค่อยส่งถ้าแมนซิตี้ยิงก็เงียบๆไว้นะครับ นี่เป็นแต่เป็นนี่ดูบอล มีเงินติดตัวสามร้อยสี่ร้อยบาทมาสู้จนวันนี้สู้ตั้งแต่อายุสิบเก้า เบิ้ลปทุมราชยังอายุไม่เยอะนะครับเพิ่งเป็นและคนที่มารอดูคอนเสิร์ต เฉยๆแต่ว่าไอ้นี่คือใครอะไรก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่บอกไหนขอนิดนึง พอดีแม็กพอดี อ่ะ มีผลงานเพลงมาฝากนะครับ เป็นเพลงที่ทำให้เบิ้ลปทุมราชได้เดินทางมาถึง ไม่มี สองปีเนี่ยไม่มีเงียบกิ๊บ เพลงนี้ขอให้
ได้ไม่ได้มาตรการเรามีเราอุตส่าห์ไปบอกให้เขานั่งตรงๆโห
เออเออ เออเออ
เราได้มาถืออะไรไม่ได้
เออ
จะบอกนะคะผู้หญิงสมัยนี้ตำน้ำคนข้างๆ
มาเชียร์มาเชียร์นนท์หรือมาเชียร์ส้ม แอบเห็นอยู่แอบเห็นอยู่นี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 ่พี่เสื้อเขียว แล้วก็พี่คนนี้เสื้อมามามาเขาเรียกอะไรมากันมากันท่า
ไม่หรอกเขามาเอามา enjoy มา enjoy เห็นแสงเหนือไหมคะแสงเหนือของพัทยา
กันท่าแฟน อ่า
ไม่ต้องไปไกลถึงนอร์ทไม่เท่าไหร่นะเราเวียนหัวกลับมาอีก
อ่า
มึนคือ
มึงคืน
ค่ะ
อ่า
โอ้ยข้างล่างนี่เป็นจังใดนี่
ทำความรู้จักกันมากขึ้นเพราะเดี๋ยวเราต้องอยู่กันทั้งคืน
ใช่
นะให้คุณผู้ชมรู้จักด้วยนะครับผม
อ๋อแหม
ได้เลยอ่ะสุดยอดมากๆเลยนะครับผม
ขนมถึงด็อกเตอร์นะคะ
โอ้ย Doctor Strange หรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่
ใช่เลยมาด้วยกันอย่างที่ฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมและที่เธอบอกอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริง หรือฉันคิดไปเ Blush make me blush. Want you baby blush. And เท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไรจะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันมีแต่เขานี่นะ จะลองคิดคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ฉันนั้นไม่ไหวที่เดิน ตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ฉันว่าหัวใจเธอฉันเปลี่ยนลง เธอเพียงพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง ฉัน เคยออกตามหา คนคนนั้นเธอมองทั้งไป แล้วก็ไม่มี ทางบนนั้นมีโลกทั้งใบ อาจจะมีใครสักคน รออยู่บนโลกนั้น
แต่ที่ฉันนี้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็นไม่ได้อยากจะกวนใจ Oh no no รักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า ร้องเพลงด้วยกันมา บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไปถึงเธอคนนี้ แล้วการเดิมๆก็กลับมาครับคุณสุดท้ายฉันก็พ่ายแพ้ ไม่ใจตัวเอง ไอ้ทำอย่างไรโอ้โน รักว่ารู้คุณจะพอแต่ก็ทำไม่ไหวรู้ว่าคุณจะพอแต่ก็ทำไม่ได้ ไม่อยากซ่อนใจแล้ว